ตอนที่เซธไหวเสียาีเงียปล่อยพาไว้กลางตั้งนั่นมันก่อไรเข่ากวาดีองหรือเศร้าซ้อมเสื้อหิมห้อมนั่นเสยให้ก้นไปองหรือเศร้าสั้งปันแห้งพงมันเผื่อใจเซิงไรสตดดีมาึ้นมันก็ขัดใส่โทรหาฮารลีหลายกำหนาเฮ็ดให้ก้นไปองหรือเศร้าป้อไรฮับพงแตนตาง สายเซิงสังมาไขาา่ฮารีตีหงือเช้ามันได้มาหันฮารีเงาอ้อยกอมันอ่อนกันรัดความถังเลขขังไข่หันก็หักมันเฮียงหนาสายเซิงสั่งไรเฮ็ดเหมือนหนังเช้าไส้ขี่มาขาวมาซอยแถมฮารีอย่าให้ฮารีไรไออ้อยกอมันวายเสยกับสิบตัวเยาว้าตัวลีงามเยา้าซุ้มอ้อยกอกอห้องตั้งสองกว่ากินขขาวซ้อมกันสายเซิงสั่งทำเล่นเซิงกว่าให้ป้อสุดหนังหืออ้อยกอฮารีเตะอ่อำอบไรว่าขาดตั้งสองอ่ำใจก็หักกันแต้ นางหื้อซุ้มอ้อยกอแเต่อ่ำไลทางเล็กมันนั่งนั่นสายเส้งสังไลเป็นกูลองลองตอนต่มันนั่งเฮ็ดไทยอ้อยกอมันปออ่อนกันอ้ามคอยอันฮาลีมีก็อหักหางดีมักมีเต็มทนเส้งไหนสายเส้งเลนใหญ่แห้งนาลาดว่าตั้งหักอันมันมีต่อฮาลีอํำมีวันชุดเซงเมื่อหนังวัยทอนเงินมันสายเล่งเข่าเข่าเซซ้ำปลายห้องนอนปันกูก้อลูกกวนเลยนั่นกล้วยอ่ำก้าเผื่อเขาไล่หู้ว่าสายเซิงเป็นปอเล่งตีห้องกันอันนั่งเสิงเฮ็ดการอยู่นั่นเย้าเขายังแค้นา มาตีย่องซอมันมึนตาดื่นมากอไลหูโตวาอยู่ไว้ในห้องผู้จัดการซามันต้องไรวามันสุกเสสุผู้จัดการซาอยู่หิมผังตั้งไหวเสนั่นก่ออ่อนกันขึ้นมาตีห้องนอนก้วยหนาไหวาเสนั่นมันนั่งก่ออ่ำต้องอีสั่งไลเสออีดมือพองย่องซอตึกอังไปกว่าซ่อมลงตั้งอายนั่นผู้จัดการซาก่อกวาดซื้อข้าวพักบอกมาหลีหลีแลสั่งห้องมันนั่งกวากินข้าวซ่อมกัน ก้วยนะ่ายย่องซอกกอแนทเถงขึ้นเสลัดว่าห้าโหลแนทกว่าเหตุการณ์เหย้าผู้จัดการ,าการชาคัดใสหลาดลองมือคําว่าย่องซอกกอแนทลัดตัดกรรมมันว่าลองมือคําว่าไว้ว่าเป็นลองนอนผันก้วยคานแลหน้าในเสมันก่อไปออกห้องกว่าปล่อยให้ผู้จัดการซาสุกเสกวางอยู่ก็เหลวผายไส้เซิงเดเหดมือนหนังเป็นปอเล่งสัดเทไสลีสาสเล่งซ่อมใสเต็มทนหนาถึงตีเอาเฮอร์สนุนโตมหาภารีไรไอ้ยก่อกว่าเลน้ำปังหลายซ่อมกัน เพอขี่เฮอกว่าเึงตันตันซุ้มอ้ยกอกอมีใสไข่สอบพูสอบพันแลสั่งถามว่าปอเล่งห้องกันและลูกเล่งมาหักกันในเสงือสายเซิงสั่งตอบว่าคาเฮาเกียกฮารีเซมเมอ่อเดซ่าทบพันไหวเสนั่นคาเฮากอซ่อมเก้าฮาลีคาออยอนว่าคาเฮาอ่ำยำทบพันผู้ยิ่งเสง่ฮารีเสปอกฮารีเป็นผู้ยิ่งอันแปลกเปิงอ่ำเมินไพคาไหวเสอุบกันเย้าซุ้มอ้กกอกยอนเม็ดปลาเย้าก็อุบแหน่ว่ามินอูเป็นก้นเม็ดปลาแขนแห้งนา มือไรยินหนังน,นั้นสาซึ่งก่ออ่ำไขย,ย่อมซุ้มกลุ่มคัดใสเม็ดปลาให้ไรนำนำก้อยลืมตัวฮารีอันเมาเฮอหน้าป้อเพิกกำลนนซุดมันนางก่อไรลืมตัวกว่าอยู่ยาวเผือไรหันหนังน,นั้นสายซึ่งก่นอนแนทอ่อนมันนางกอดตีองยาและแนทอก้าปอกมือตีโซกําเหลวตอนตาผู้จัดการซากอตึกนังว่านนำซ้อมลองอันย่องโซลัดว่าให้ไวเป็นมือนหนังลองนอนพันย้อนว่ามันไซ้กอเกียกมันนางตเตะเซมมือทบพันตีล้านตั้งไข่ปุ้นเย้าเหมือนกัน เมื่อพองไาซเ่งมาส่งฮารีถึงเฮิรนนันมันไซยกอลัดว่าเนสูอัมฮุเตเตหาอัมนันสูให้กียงอัมหูไหนว่าเป็นสังแรก้นตีอัมเกีกซเซงงข้ายาเซ่งหนังเฮาไล่ใข้ายยมวันสองวันแต่ให้แกงเป็นก็อหักสูเผอหันฮาลีอัมไรว่าอีสังไาซึ่งสังรัดความหักสูมันนั่งเฮาหักสูเฮาหักสูเออสูอัมไปใครตอบมือเร็วก็อัมเป็นสังเฮาเตไปก้ามตอบสูอยู่หน้า ในข้าวยำนั่นกล้วยหนังเก่าผู้จัดการซามาไปทบย่องซอดตีตั้งคืนห้องกล้วยหนามันนั่งกอคัดใส่ปนาไปตามันไส้เพอคาร่ทบพันกันผู้จัดการซากอรัดว่าลองคำขึ้นนั่นเฮ้าเตวัยเป็นมือหนังลองนอนพันซ่อมหนังอันสุลาดกล้วยกอบนั้นอย่าไปปไปนาปตาเฮ้าแทงไว้เสนั่นผู้จัดการซากอลัดแทงว่าลองคำขึ้นนั่นเฮ้าอ่ำไรเฮ็ดย้อนเปิดตั้งเมากล้วยหนาเฮ้าเก็กสูตเตเซมเมื่อทบพันสูปอกอ่อนตั้งสุดตีล้านตั้งขายปุญญ้นเย้า เผือไรเงินหนังนั้นย่องซอกอสซ้มเอร์ใสนามันแนดไปกอซ้อมผูดจัดการชาในห้องแต่ออนวันมันไสขึ้นกำเหลวมันนั่งลัดแนว่าคำขึ้นนั่นเข้าอ่ำต้องอีสั่งไลอ่ำหู้ว่าเตไลว้ว่างโตเสิงหือแลเข้าสั่งรัดว่าให้มันเป็นเหมือนหนังรองนอนผ่านก้ยกำนันย่องซอกอลัดแทงว่ามันอ่ำถูกรีเป็นเสียอิดข้านอเข้าเกียกซูนำถึงตันนั่นก้อยหนาซ้ำอ่ำต้องลองคำขึ้นนั่นไล เผือไรเงิ้ยนหนังนั้นผู้จัดการซาก็ยุ่มออกมาย้อนตั้งนาลีหัก่อนมันนั่งแล่ลาดว่าป้อนนั้นเข้าก็เตไว้ว่ามันเป็นลองนอนพันเหมือนกันก้วยหนาเตาเอาไนกว่าเข้าเตเฮทัยซูอัมมีวันลืมไรใส่ปอกปอลดัดสุดเยาวมันใายกอเข้าสุบซบมันนั่งอยู่ตั้งหึงเฮทัยก้นอัมมีก็หักเส้นหนังเข้าใครตายลงกว่าเป็นกัมเป็นกัมยาวมากคิก ภายใต้เซิงกอไปมองขอดอบฮาลีซ้อมลองใส่ชุกยุงถึงตีปออัมมีสตัดเหตุการณ์เป็นตลายวันมันไซอัมเย็นใส่ไปก่อนเลยแทงเยา้ามันไ้สังไลามาหามันนั่งถึงตีกวางไถเงาห่างปืนเผามันไ้ไล่มาหันแมนห่างวัดตาวัดใส่แห้งหนาย้อนว่าฮาลีตึกเฮตตั้งกินอยู่หิมคางหมอมือมินอูก็อันมันนั่งรักหักมากเขาตั้งเจ็ดปีแล่หันขาอุบกันยุ่มยุ่มยาย,ยาย่และมีตั้งเสื้อใส่หนา ยาำนั่นคนปู่ก็มาตีกองไถเหมือนกันเผอหันไส้เซิงมันก็ไใครให้ไส้เซิงกว่ดทบสาวอันเป็นลูกยิ่งก้อนเลวในเย่ากลวยหนาไส้เซิงซ้ำโกคุณปู่ต้องฮารีไรแล,ลมันสั่งอ่อนมันนั่งไปกอแปดมือควางตึกแปบบคนปู่อยู่นั่นฮารีก็ลัดไส้เซิงว่ากว่ดทบสาวซ่มหนังอันปู่สุรัดคาแลไส้เซิงสั่งถามว่าในเป็นคอความเถงขึ้นตั้งหักเข้าผ้า ฮาลีสังกลมนาตอบย้อนว,นวนว่าคนปู่ไ่ก้นในห้องการกูก็เตะอ่ำย่อมภาพไ่ป้อขาตั้งสองเป็นก็หาหักกันซายสึ่งสังลาดว่าเข้าอ่ำไลถามลองตั้งหันถึงก้นต่างก็คากวยก้าเข้าใขรหู้ตั้งหันถึงสูก้วยสู่อ่ำย่าม,มีใสปันเข้าเสยอีท่าฮาลีเย็นกว่ากำหนึ่งเซตอบว่าเป็นสั่งลสูเปกเกแคไทยเข้าใส่เต็นแห้งแลมีตั้งมุมบองซ่อมลองอนำอ่ำมีวันเป็นไรคาลากำนันมันั่งกอลัดแทงว่า,วาสูอ่ำกึ่งแลบกันตั้งเข้าคาลอ เมื่อพองฮาลีตึกเตไปไปลายแปดนั่น้ายเสิงก่อสันโตมันนั่งไววใสลาดว่าลองอีสังอันซูว่าน,นำเข้าเตคัดใส่อําปันมันเป็นมากอบนั้นสูอยู่หิมค้งเข้ากว่าสองไล่เมื่อไรงยินหนังนั้นฮาลีก็อําตอบขึ้นอีสังกล้วยนามันนั่งสันโต้ายเสิงเข้ามาสุบกําเลวอ้โลกููในเตสุบแขนนาเฮสีชบอ่อนๆต้องยอกยกเหน้องน้องเขาอย่าไปอ่อนกันคอยคันน่ะคิกคิก ตอนที่เสร็จก่อลายชุดยาวกว่าตีนายยาคาไปสิดด้วยแทงตอนที่แปดเสร็จกําคาไม่ซ้งกุก็คา่า